ก็เริ่มต้นที่ตลาด ปัฐวิกรณ์นวมินทร์72นะครับท่านผู้ชม มาอยู่ร้านคุณหนุ่มนะครับ เครื่องเสียงแนวญี่ปุ่นมือสองนะครับท่านผู้ชมวันนี้มา อัปเดตอีกรอบหนึ่งเพราะว่าสินค้ามาใหม่เยอะนะ เดี๋ยววันนี้ให้น้องก้องนะลูกชายของ คุณหนุ่มเขา รีวิวแล้วกันนะครับเพราะว่าสินค้ามาเยอะเลย ในร้านนะครับ เนี่ย บริเวณหน้าร้านนี้เต็มเลย สนใจเครื่องเสียงแนวญี่ปุ่นนะครับ ลำโพงประเภทลำโพงเครื่องเสียงต่างๆนะก็ติดต่อตามเบอร์โทรนะ แล้วก็จะ บอกราคาแทบทุกตัวแหละนะท่านผู้ชมก็ติดต่อสอบถามกับน้องก้องได้นะครับตามเบอร์โทรนะ เดี๋ยววันนี้เจอน้องก้องหน่อย
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับน้องก้องบอกเบอร์โทรท่านผู้ชมนิดนึงนะครับ
เบอร์โทรร้าน 0971129725 พิกัดร้านอยู่ตลาดปัฐวิกรณ์
ครับ
โครงการเก่าซอยนวมินทร์72ครับ
72นะครับท่านผู้ชมบางทีท่านผู้ชมมาผิดนะ
ส่วนมากลูกค้ามาเขาจะไปลงโครงการใหม่ชื่อ
โครงการใหม่นะตรงนู้นใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
ตรงนั้นมัน70อะไรไม่รู้71 ป่ะ
จำไม่ได้ประมาณ71ขี่เลยโครงการใหม่มาเลยปั๊มคาวเทคมาก็เป็นนวมินทร์72หรือว่าถ้ามาวันธรรมดาก็จอดในปั๊มคาวเทคก็ได้แล้วเดินมาจะใกล้กว่า
ครับผม ครับผมจะใกล้กว่านะ
ใช่ตอนนี้
วันนี้เราสินค้ามาเยอะไหม
เยอะมากแล้วก็เพิ่งจัดร้านเสร็จ
เนาะ
ทำอะไรเสร็จนะฮะ
อันนี้นะครับด้านอ๋อตอนแรกตรงนี้มันผุใช่ไหม
พื้นตรงนี้มันผุก็เลยปูใหม่หมดเลย
อ๋อ ครับผมปูใหม่แล้วก็จัดร้านใหม่ขึ้นมานิดนึงนะครับ วันนี้สินค้ามีอะไรบ้างน้องก็จะเริ่มจากตรงไหน
เดี๋ยวเอาข้างหน้าก่อนเลย
ข้างหน้าก่อนดีกว่านะ
มาใหม่เพียบเลยตัวเก่าไปเกือบหมดแล้ว
ของเราเก่าไปใหม่มานะ
ใช่
เนี่ยนะครับสินค้าก็อยู่ใน
จะมี อันเนี้ยสองชุด
ย่านตลาด
เอาไปใส่กับแอมพวกแอมจิ๋วแอมอะไรได้เป็น 2.1 sub มันจะเป็น sub เปล่าของ Kenwood
ครับผม
แล้วก็ลำโพงคู่หนึ่ง อันนี้เป็นชุดของ Kenwood
อ๋ออันนี้เป็นชุดของเขาเลยใช่ไหมครับ
ใช่สามตัวฮะ อันนี้ขายสามตัวนะ
อืมครับ
Kenwood ลำโพงคู่หนึ่งแหลมโดมผ้าไหมแล้วก็ sub ตัวหนึ่งตัวนี้
ครับ
อันนี้เป็น sub bass เป็น sub เปล่านะฮะ ชุดนี้เอา 2,000 รวมส่ง
2,000รวมส่งนะครับ
ใช่
ชุดหนึ่งเลยนะ
แล้วก็จะมีของ Denon จะมีลำโพงคู่หนึ่ง แต่ไม่มีหน้ากากนะเป็นดอก Kevlar อันนี้ก็รุ่นใหญ่เหมือนกัน
ครับผม
กับ sub ตัวหนึ่ง ชุดนี้ไม่มีหน้ากากเอา 3,000 รวมส่ง
ครับผม 3,000รวมส่งนะครับอันนี้
แล้วก็จะมีมาเป็นลำโพงเป็นเขาเรียกอะไร tower
เป็น cover ของ Yamaha นะครับ
ของยามาฮ่าอันนี้มีมาคู่หนึ่งครับเป็นพลาสติก ยามาฮ่า NX F40 100 วัตต์